ลุ่มน้ำนะครับ ทั้งหมด นะครับมีอยู่ลำน้ำหนึ่งทั้งหมดหนึ่งลำน้ำนะครับ ไหลจากภูเขา ต้นไหลมาจนถึงหมู่ที่ 3 จะมีอ่างเก็บน้ำคลองโพนะครับ หมู่ 3ตำบลแม่เปิลนะครับ จนไปออกสู่อำเภอชุมตะบงต่อไปครับน้ำจึงไม่ท่วมขังเป็นระยะเวลานานนะครับ มีแต่ความเสี่ยงในเรื่องดินโคลนถล่มและน้ำป่าไหลหลาก นะครับ ก็คือบูรณาการทุกภาคส่วนราชการพลังมวลชนในพื้นที่นะครับปลูกน้ำป่าที่จะก่อให้เกิดความเสียหายนะครับของชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนในพื้นเพื่อการระบายน้ำที่สะดวกและรวดเร็วนะครับ จัดตั้งศูนย์พศ 2555 เพื่ออำนวย ดังนี้อำเภอแม่เปิลได้ เตรียมสถานที่นะครับ
ตะวันออกเนี่ยนะครับไหลมามันจะส่งไปที่ชุมตะบง ชุมตะบงต้องรับตรงนี้นะครับ มาร์กไว้นะครับ ชุมตะบงต้องรับตรงจากตรงนี้เนี่ยเห็นเมื่อกี้บอกว่ามีโคลนถล่มพื้นที่รองรับโคลนถล่มมีกี่หมู่
นะครับ หมู่ที่ 9 หมู่ที่ 7 แล้วก็ ทั้ง 4 หมู่บ้านมีกำหนด
แต่ละ ซอยผมเห็นเมื่อกี้เป็นได้แล้วต้องมีต้องขุดลอกไปแล้ว
ขุดลอกไปแล้วมีบ้างแล้วครับผมแล้วก็ที่กำลัง
ของใครของท่านถ้าดูดีๆตรงนี้นะครับทำล้อเลียนของท่าน
ไปพร้อมกับดูแผนที่นะครับ อำเภอแม่วงมีลำ
ผ่านทั้งตำบลแม่เล่นะครับ เขาชนกัน